สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะและตอนนี้เรากำลังอยู่กันในช่วงเรื่องเล่าจาก StarCraft นั่นเอง และเรื่องเล่าจาก StarCraft ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์นะครับซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์แยกย่อยหรือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมเลยก็ได้นะครับสำหรับพวกเหล่า zerg โดยที่ผมก็จะบอกก่อนนะครับว่าพวก zerg เนี่ยก็จะมีอยู่สองสายหลักๆเลยนะก็จะมีพวก Zerg Swarm ซึ่งพวก Zerg Swarm เนี่ยจะเป็นพวกบรรดา zerg ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของ Hive Mind หรือว่า Overmind นะครับก็จะเป็น zerg ที่เราได้เล่นกับภายในเกมนั่นแหละ แต่ถ้าว่ามันก็จะมี zerg อีกหนึ่งสายนะครับที่เป็นสายดั้งเดิม zerg เก่าแก่นะครับที่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็จะเป็นประเภทนี้นะครับซึ่งนั่นก็คือพวก Primal Zerg นั่นเอง ซึ่งมันก็มีที่มานะครับว่าทำไมถึงเกิด Zerg Swarm ขึ้น และพวก Primal Zerg เนี่ยคือ zerg ที่มีคุณลักษณะเป็นเช่นไรนะครับซึ่งก็แนวนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกันนะครับรวมไปถึงบรรดาเหล่าหัวหน้าหรือว่าผู้ที่มีอำนาจสูงสุดหรือว่าผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของบรรดา Primal Zerg กันนะครับซึ่งผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังภายในคลิปนี้นั่นเองนะครับ และก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับก็ต้องขอแวะสดุดีเหล่า Membership ทุกท่านที่มีการสมัครเข้ามา ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่คอยสนับสนุนช่องเราโดยก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ และเมื่อทุกอย่างนั้นพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย โดยที่การจะเล่าถึงที่มาของ Primal Zerg เนี่ยมันก็ต้องย้อนไปนานมากๆเลยนะครับในยุคที่ด้านเอมอนเนี่ยกำลังหาตัวแทนในทางด้าน Purity of Form และก็ Purity of Essence นะครับซึ่งสรุปโดยรวมเนี่ยก็คือการที่จะตามหาสองเผ่าพันธุ์เนี่ยที่มีคุณสมบัติดีพร้อมที่จะมารวมกันและกลายเป็นเซลนาการุ่นใหม่ ซึ่งข้อมูลส่วนนี้เนี่ยผมจะเล่าไปในประวัติของเซลนากาแล้วนะครับสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะเพราะว่าข้อมูลในคลิปนั้นเนี่ยจะแน่นกว่า ซึ่งนั่นแหละครับทางด้านเผ่า zerg เนี่ยก็ได้รับเลือกเป็นแก่นแท้เผ่าพันธุ์เซลนากานะครับทางด้านเอมอนเนี่ยก็ได้เลือกไว้แล้วนะว่าเผ่านี้แหละจะต้องเป็นเผ่าที่เอาไปรวมกันอีกหนึ่งเผ่านะครับโดยที่อีกหนึ่งเผ่าเนี่ยก็จะเป็น Protoss เนี่ยแหละครับแต่ว่าก็ต้องขอ scope มาในทางด้าน Primal Zerg ก่อนนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยพวก zerg เนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนดาวเซอรัสซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของเหล่า zerg ทั้งมวลเลย โดยที่ zerg เนี่ยมันก็เกิดมาจาก spawning pool นะครับซึ่งก็เป็นเหมือนสระเขียวๆที่เราเห็นในเกมนั่นแหละแต่ว่าก็จะเป็นแบบสระดั้งเดิมบนดาวเซอรัสนะครับซึ่งมันก็กำเนิดเกิดมาในจุดๆนี้แหละครับโดยที่ลักษณะนิสัยดั้งเดิมที่ zerg เนี่ยไม่เคยทิ้งเลยเนี่ยก็คือการที่จะต้องกินแก่นแท้กันและกันนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็คือการกินกันและกันแหละแต่ว่าแก่นแท้มันจะอยู่ภายในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะครับหรือว่าพวก zerg เนี่ยก็จะมีแก่นแท้และก็การเกิดมาเนี่ยจะต้องรบราฆ่าฟันกันเองนะเพื่อกินกันเองแล้วก็นำเอาแก่นแท้หรือว่าคุณสมบัติเด่นในสิ่งมีชีวิตนั้นๆเนี่ยมารวมเข้ากับร่างกายของตนเองนั่นเอง โดยที่นั่นเนี่ยมันก็จะทำให้เหล่า zerg เนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และด้วยความที่ zerg เนี่ยเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับก็ต้องมีการล่าสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอกว่า ซึ่งก็เกิดเป็นวัฏจักรอย่างนี้นะครับก็มีการล่าไปเรื่อยๆล่าไปเรื่อยๆนะก็จะเกิดการอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆทำให้พวก zerg เนี่ยก็มีความแข็งแกร่งขึ้นอย่างที่เราเห็นกัน โดยที่นี่ก็เป็น skill หลักหรือว่า passive ติดตัวของ zerg ที่มีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับในการต่อสู้เนี่ยก็สามารถกินแก่นแท้แล้วก็อัปเกรดตัวเองในสนามรบได้เรื่อยๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆ และทำให้เอมอนหรือว่าพวกเซลนากาเนี่ยเหลียวแลมาที่เผ่า zerg นะและก็เลือกเผ่า zerg เนี่ยนะครับที่จะเป็นตัวแทนในการกำเนิดเกิดขึ้นมาใหม่ของพวกเซลนากานั่นเอง แต่ถ้าว่าแค่นี้มันยังไม่พอนะครับด้วยความที่เป็นเซลนากานะครับก็มีความคิดที่จะแทรกแซงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ตัวอย่างที่เคยมีเลยเนี่ยก็คือพวกเซลนากาเนี่ยเคยไปแทรกแซงการวิวัฒนาการของพวก Protoss นะทำให้วิวัฒนาการเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้น และในฝั่ง zerg เนี่ยก็มีการแทรกแซงเช่นกันนะครับ โดยที่เอมอนเนี่ยก็ตั้งใจใช้ zerg เนี่ยเป็นเครื่องมือของตนเองด้วยนะครับ ซึ่งก็ได้ทำการสร้าง hive mind นะครับหรือว่าเครือข่ายของสิ่งมีชีวิตนี้ เพื่อทำการควบคุมพวก zerg ไว้นั่นเอง ซึ่งหน้าที่นั้นเนี่ยเราก็จะเห็นภายในเกมนะครับก็คือ Overmind นั่นเองที่มีหน้าที่ในการชักใยควบคุมบรรดา zerg นับล้านล้านตัวผ่านตัว Overmind ตัวเดียว โดยที่เอมอนเนี่ยก็เป็นคนสร้าง Overmind นี่แหละเพื่อทำการชักใยพวก zerg โดยที่เหล่าบรรดา zerg ที่ถูก Overmind ควบคุมไปเนี่ยก็จะถูกขนานนามว่า Zerg Swarm นั่นเอง หรือว่าเป็นพวก zerg ที่เราเล่นในเกมนั่นแหละ แต่ถ้าว่าก็มี zerg บางส่วนนะครับที่รับรู้ถึงการถูกครอบงำได้ และก็ทำการขุดดินลงไปในส่วนลึกของดาวเซอรัสนะครับเพื่อให้หลุดพ้นจากการครอบงำของ Overmind ซึ่งบรรดา zerg เหล่านั้นเนี่ยก็ยังคงอาศัยอยู่บนดาวเซอรัสนะครับจนกระทั่งพวก Zerg Swarm เนี่ยก็ได้เดินทางไปยังดาวอื่นนะครับ และบรรดาพวก zerg ที่เอาตัวรอดจากการถูกครอบงำได้เนี่ยก็ได้ขึ้นมาใช้ชีวิตปกติบนดาวเซอรัสนะครับโดยที่พวก zerg เหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็น zerg เสรีนะหรือว่า zerg ที่ไม่ได้ตกอยู่ในการครอบงำของ Overmind นั่นเอง โดยที่บรรดา zerg เหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกขนานนามว่า Primal Zerg นั่นเองนะครับซึ่งนี่แหละก็เป็นที่มานะครับของ Primal Zerg และก็ Zerg Swarm นะครับซึ่งก็ตามชื่อเลยนะครับ Primal Zerg เนี่ยจะเป็น zerg ดั้งเดิมที่ใช้ชีวิตอยู่บนดาวเซอรัสนะครับแล้วก็ได้ใช้กิจวัตรประจำวันก็คือการกัดกินบรรดา zerg ตนอื่น แล้วก็นำเอาจุดดีมาเพิ่มให้กับตนเองนะครับทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อัปเกรดหรือว่า evolution ตัวเองเนี่ยต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง โดยที่เนี่ยแหละครับก็จะเป็นจุดแข็งของ Primal Zerg และก็ที่มาของความแข็งแกร่งนะครับ เพราะว่าก็เป็นชีวิตประจำวันนะครับ ก็มีการทำให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยการกินสิ่งมีชีวิตตนอื่น และก็อัปเกรดไปทุกวี่ทุกวันนะครับนั่นแหละ ก็ไม่แปลกนะครับที่พวกบรรดา Primal Zerg เนี่ยจะแข็งแกร่งกว่าพวก Zerg Swarm และต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อมูลในส่วนของรูปร่างหรือว่าสรีระของเหล่า Primal Zerg โดยที่เหล่า Primal Zerg เนี่ยก็จะมีจีโนมของเผ่าพันธุ์ Zerg ดั้งเดิมอยู่ในร่างกายนะครับไม่ได้ถูกแปดเปื้อนเหมือนกับพวกเหล่า Zerg Swarm โดยที่ Zerg ทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยทางด้านร่างกายหรือว่าลักษณะรูปร่างเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ โดยที่แบ่งหลักๆเลยเนี่ยก็คือพวก Zerg Swarm เนี่ยจะมีรูปร่างที่คล้ายคลึงกับพวกแมลงมากกว่าพวก Primal Zerg นะครับซึ่งก็สอดคล้องกับการควบคุมของพวกมันนะครับที่มีลักษณะคล้ายๆกับพวกผึ้งหรือว่าพวกมดนะครับที่จะเชื่อฟังนางพญาหรือว่า Overmind นั่นเอง โดยที่กลับกันเนี่ยถ้ามามองในทางด้าน Primal Zerg เนี่ยเหล่า Primal Zerg เนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายกับพวกสัตว์ดึกดำบรรพ์หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานอย่างเช่นพวกไดโนเสาร์อย่างนี้นะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับคอนเซปต์ Primal นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ก็จะคล้ายๆกับไดโนเสาร์บนโลกของเรานั่นเอง และก็เหล่าบรรดา Primal Zerg เนี่ยต่อให้อยู่มานานแค่ไหนแล้วเนี่ยก็จะไม่มีการแก่ชราเหมือนกับมนุษย์อย่างเรานะครับซึ่งก็จะสามารถที่จะดำรงชีวิตเช่นนี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่สามารถถูกฆ่าหรือว่าถูกสังหารได้โดยวิธีปกติ และการที่เหล่า Primal Zerg เนี่ยจะถูกฆ่าหรือว่าถูกสังหารได้เนี่ยก็มีแค่วิธีเดียวเท่านั้นนะครับก็คือการที่ตนเองเนี่ยถูกนักล่าหรือว่าถูก Primal Zerg ตนอื่นเนี่ยกินแก่นแท้ของตนเองไปเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถตายได้ และด้วยเหตุผลนี้แหละครับก็ทำให้เหล่า Primal Zerg เนี่ยที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเนี่ยก็จะมีอายุที่ยืนนานนะครับไม่สามารถล้มตายได้นอกเสียจากโดน Primal Zerg ตนอื่นเนี่ยสังหารแล้วก็กินแก่นแท้เข้าไปนั่นเอง โดยที่ผมก็พูดถึงเรื่องแก่นแท้มาสักพักแล้วนะครับก็จะขอขยายความในจุดๆนี้นะครับโดยที่แก่นแท้เนี่ยก็จะคงอยู่หรือว่าดำรงอยู่ในสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะครับซึ่งก็ในบรรดา Primal Zerg เนี่ยก็จะมีความสามารถในการดึงเอาแก่นแท้จากศัตรูมาได้ผ่านการกินเนื้อของเหยื่อนั่นเอง แต่บางทีเนี่ยมันก็จะมีกรณีพิเศษอย่างทางด้านซาร่าเคเลแกนนะที่มีการดูดเอาแก่นแท้มาแทนที่จะเป็นการกินนั่นเอง โดยที่ในการรับแก่นแท้มาหรือว่าการที่นำเอาคุณสมบัติเด่นของเหยื่อที่ล่ามาเนี่ยเอามาใช้เนี่ย มันก็จะมีระยะเวลาในการแสดงผลเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันซึ่งการแสดงผลที่ว่าเนี่ยก็คือการที่ได้รับส่วนดีของศัตรูหรือว่าเหยื่อมาใช้นะอย่างเช่น Primal Zerg ตัวหนึ่งเนี่ยได้ทำการสังหารศัตรูที่มีคุณลักษณะก็คือมีกรงเล็บที่แหลมคมนะและมีดวงตาที่มากกว่าสิ่งมีชีวิตปกติและเมื่อ Primal Zerg ตัวนั้นเนี่ยได้ทำการล่าเหยื่อได้สำเร็จเนี่ยก็จะได้รับดวงตาที่เพิ่มขึ้นมาและก็กรงเล็บที่มีความแหลมคมมากยิ่งขึ้น โดยที่การอัปเกรดในส่วนส่วนนี้เนี่ยหรือว่าการที่จะปรากฏขึ้นมาคุณสมบัติเด่นของสิ่งที่ล่าไปเนี่ย มันก็จะปรากฏบนร่างกายของผู้ล่าได้นะอาจจะเป็นแค่ห้าวิแล้วก็อัปเกรดเลยหรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งวันนะครับถึงจะมีร่างกายที่อัปเกรดขึ้นมามีดวงตาเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีกรงเล็บที่แหลมคมเหมือนกับเหยื่อที่ตนเองเนี่ยได้กินไปนั่นเอง และด้วยเหตุนี้แหละครับก็ทำให้เรา Primal Zerg เนี่ยสามารถ Copy หรือว่าเลียนแบบพวก Zerg Swarm ได้หลายสายพันธุ์เลยนะครับในขณะที่พวก Primal Zerg เนี่ยยังสามารถคงรูปร่างทางด้านสรีรวิทยาของ Primal Zerg ไว้ได้นะครับโดยที่ดึงมาแค่ส่วนเด่นของพวก Zerg Swarm เท่านั้นเอง ซึ่งก็สรุปในทางด้านรูปร่างสรีรวิทยานะครับ ก็คือมันไม่ตายตัว แต่ว่าถ้าจะให้แบ่งเป็นหลักๆเลยเนี่ยก็คือรูปร่างของพวก Primal Zerg เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับพวกไดโนเสาร์นะครับหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานอย่างเช่นพวก T-Rex Raptor ทำนองนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะไม่ตายตัวเพราะว่ามันจะมีการอัปเกรดได้เรื่อยๆนะครับอาจจะมีการงอกเขี้ยวเล็บที่เพิ่มขึ้นมานะครับ มันก็เป็นเอกลักษณ์ของเผ่าพันธุ์นี้เลยก็ว่าได้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการพูดถึงทางด้านสังคมของพวก Primal Zerg นั่นเอง โดยพวก Primal Zerg เนี่ยก็จะอยู่รวมกันเป็นฝูงนะครับ โดยที่มันก็จะไม่ได้รวมกันเป็นปึกแผ่นเหมือนกับพวก Zerg Swarm นะครับที่ Zerg Swarm ที่มีเป็นล้านตัวเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นฝูงเดียว แต่ว่า Primal Zerg เนี่ยอาจจะมีฝูงละสัก หนึ่งร้อย ตัว สองร้อย ตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้รวมกันเป็นปึกแผ่นขนาดนั้น และในแต่ละฝูงเนี่ยก็จะมีผู้นำในการปกครองฝูงนั้นๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดภายในฝูง โดยที่การจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดภายในฝูงหรือว่าเป็นจ่าฝูงเนี่ยมันก็จะมีวัฒนธรรมของพวกเหล่า Primal Zerg เนี่ย support อยู่ ซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมที่ค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับห่วงโซ่อาหารเนี่ยที่จะมีการกัดกินกันไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเหลือแค่ผู้ที่เหมาะสมในการอยู่รอด ซึ่งปรัชญาที่เหล่า Primal Zerg เนี่ยนับถือกันก็คือ Darwinian นั่นเอง ซึ่งสรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือผู้ที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับที่จะอยู่รอด ซึ่งมันก็มีเงื่อนไขต่างๆนานานะครับอาทิเช่น การที่จะได้รับการไต่เต้าไปในจุดที่สูงขึ้นเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับถึงแม้เราจะเป็นแค่ลูกน้องที่ตัวกระจ้อยนะครับแต่เราก็สามารถที่จะกินเหล่าบรรดา Primal Zerg ที่เป็นระดับหัวหน้าได้นะครับเมื่อพวกเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่อ่อนแอ ซึ่งผลที่ตามมาเนี่ยก็คือเราจะได้รับแก่นแท้นั้นๆที่กินเข้าไปนะและก็จะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมามากขึ้นเป็นทวีคูณเลย ซึ่งก็ด้วยจากปรัชญาแบบนี้แหละครับที่คนที่เป็นระดับหัวหน้าเนี่ยก็สามารถที่จะถูกสังหารหรือว่าถูกกินแก่นแท้ได้จากคนที่อ่อนแอกว่า และคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยจะต้องเอาลูกน้องให้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็เป็นการแสดงถึงผู้ที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับที่จะอยู่รอดได้ใครอ่อนแอก็ถูกกินไป และก็มีหัวหน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่ และถ้าสมมุติหัวหน้าคนนั้นเนี่ยอยู่ในจุดสูงสุดแล้วอ่อนแออีกก็จะมีลูกน้องตนใหม่เนี่ยเข้ามากินหัวหน้านะครับ มันก็เป็นคอนเซปต์เหมือนกับพวกทาวดาริมนะครับที่ในการจะขึ้นครองอำนาจเนี่ยก็จะต้องจัดการกับหัวหน้าคนเก่าให้ได้เสียก่อน แต่ถ้าว่าในพวก Primal Zerg เนี่ยก็จะเป็นกรณีที่เหมือนกันแต่แตกต่างนะเพราะว่า Primal Zerg เนี่ยจะเก่งขึ้นเป็นทวีคูณนะครับมันก็จะทบต้นไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆลูกน้องกินหัวหน้าก็โหดเลยใช่ไหมคนที่มากินใหม่มันก็จะโหดขึ้นไปเรื่อยๆโหดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและอีกทั้งยังมีความขัดแย้งระหว่างกลุ่มหรือว่าระหว่างฝูงด้วยนะครับนั่นแหละก็ทำให้มีการต่อสู้กันและก็อัปเกรดขึ้นไปอีกนะครับ และด้วยสังคมของเหล่า Primal Zerg ที่เป็นเช่นนี้เนี่ยก็ทำให้พวกเขาเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการวิวัฒนาการที่นองเลือดมากที่สุดในจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับก็คือต้องรบราฆ่าฟันอย่างนี้ไปตลอดกาลและก็ มีการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับบรรดา Zerg เนี่ยไปตลอด ซึ่งทุกท่านก็ลองจินตนาการดูนะครับว่ายิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยพวก Primal Zerg พวกนี้ก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็จะทวีคูณมากกว่าพวก Zerg Swarm ด้วยซ้ำและด้วยเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นเลยนะครับ ก็ทำให้เราได้รู้แล้วใช่ไหมครับว่า Primal Zerg เนี่ยมีความแข็งแกร่งกับพวก Zerg Swarm เป็นอย่างมากเลย และต่อไปนะครับก็จะมาในส่วนของเนื้อเรื่องบ้างนะครับที่มีเหล่า Primal Zerg เนี่ยปรากฏตัวขึ้นมานะครับ โดยที่ก็จะมาเริ่มในช่วง The Second Great War เลยนะครับหรือว่ามหาสงครามครั้งที่สอง ซึ่งพวก Primal Zerg เนี่ยก็จะดำรงอยู่บนดาวเซอรัสเนี่ยมาเป็นเวลานับพันปีเลยนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเท่าไหร่หรอกครับ ก็มีการรบราฆ่าฟันนะครับทั้งสงครามภายในและก็สงครามภายนอกนะ ในฝูงก็มีการทะเลาะกันเพื่อขึ้นแย่งชิงตำแหน่ง และก็ภายนอกเนี่ยก็คือการโจมตีกันระหว่างฝูงนั่นเอง จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพวก Primal Zerg เนี่ยก็ได้พบกับบรรดา Zerg Swarm นะที่นำโดยซาร่าเคอริแกนนั่นเองหลังจากที่เธอเนี่ยถูกทำให้กลายมาเป็นมนุษย์อีกครั้งนะครับด้วยผลของ Keystone นั่นเอง โดยที่เธอเนี่ยก็พยายามนะครับที่จะค้นหาวิธีใหม่ในการเพิ่มพลังให้กับตนเอง จนเธอเนี่ยได้ไปพบกับทางด้านเซราทูเข้านะครับ ซึ่งก็ได้ทำการ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ฟังฟังพี่เขาก่อนเออเจ๊ครับฟังเขาก่อนได้ไหมฮะอ่าโอเคครับตามใจเจ๊เลย เดี๋ยวเริ่มใหม่นะ
What do you want?
จนเธอเนี่ยได้ไปพบกับทางด้านเซราทูเข้านะครับ ซึ่งก็ได้ทำการเปิดเผยให้เธอรู้นะครับถึงการมีอยู่ของดาวเซอรัส ซึ่งก็จะมีวิธีนี้แหละครับที่จะเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเคอริแกนได้ และทำให้เธอเนี่ยได้กลับมาเป็น Zerg อีกครั้ง และเมื่อซาร่าเคอริแกนมาถึงยังดาวเซอรัสเนี่ย เธอก็ได้ทำการปลุกซูวานนะครับผู้เป็น Ancient One หรือว่าเป็น Primal Zerg ที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดบนดาวเซอรัส โดยที่เธอเนี่ยก็ได้ซูวานเนี่ยแหละครับในการสอนวัฒนธรรมของเหล่า Primal Zerg และก็ช่วยในการปลุกพลังของเธอ ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยได้กลับมาเป็นร่างดั้งเดิมนะหรือว่าร่างของ Queen of Blade นั่นเอง ซึ่งบนเส้นทางของดาวเซอรัสเนี่ยเธอก็ได้ทำการต่อสู้กับเหล่าบรรดาหัวหน้าหรือว่าจ่าฝูงของพวก Primal Zerg ต่างๆ โดยที่เมื่อสู้เสร็จเนี่ยเธอก็ทำตามธรรมเนียมของพวก Primal Zerg นะครับเมื่อฆ่าได้เนี่ยก็จะต้องเอาแก่นแท้มาแล้วก็พัฒนาตนเองนั่นเอง และเมื่อมาถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยที่เธอได้ทำการดูดกลืนแก่นแท้ของเหล่าบรรดาหัวหน้าฝูงทั้งหลายเนี่ยมาได้จนครบแล้วเนี่ย เธอก็มีความคิดที่จะท้าทายซูวานนะครับหรือว่าผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของดาวเซอรัส โดยที่ตอนนี้เธอเนี่ยก็คิดว่าตนเองเนี่ยมีพลังพอที่จะต่อกรกับผู้ที่ยิ่งใหญ่เช่นนั้นได้ โดยที่มันก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าเหล่าบรรดาหัวหน้าเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งในตนเองอยู่แล้วนะครับ โดยที่เธอเนี่ยก็ได้รวมพลังของบรรดาหัวหน้าเนี่ยมาไว้ที่ตนเองนะครับ แล้วก็คิดนะว่าตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะตบซูวานได้ ซึ่งให้เราคิดตามนะครับถ้าเราตบซูวานได้เนี่ยเราก็จะได้รับพลังอำนาจมหาศาลเนี่ยมาไว้ในการครอบครองนะทำให้เธอเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมาทวีคูณเลย และเมื่อซาร่าเคอริแกนได้เผชิญหน้ากับซูวานเนี่ยเธอก็สามารถจัดการซูวานได้นะครับและก็ทำการดูดซับแก่นแท้ของซูวานได้สำเร็จโดยที่การมาดาวเซอรัสครั้งนี้เนี่ยเป็นการฟาร์มที่แบบ เอ็กซ์ พี คูณพันนะเออก็ทำให้เคอริแกนเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปทวีคูณเลย และหลังจากที่ซาร่าเคอริแกนเนี่ยทำการตบหัวหน้าฝูงของเหล่า Primal Zerg ได้เนี่ยก็มีเธอนะครับขึ้นเป็นหัวหน้าเพียงหนึ่งเดียวของ Primal Zerg เลยในตอนนั้นทำให้พวก Primal Zerg เนี่ยก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกับพวก Zerg Swarm ของเคอริแกนนั่นเอง โดยที่ในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่หนึ่งฝูงนะครับที่ไม่ถูกซาร่าเคอริแกนเนี่ยตบก็จะเป็นฝูงของเดฮากานั่นเองซึ่งเป็นฝูงที่ฉลาดมากเลือกถูกคนนะก็ได้ทำการติดตามซาร่าเคอริแกนออกจากดาวเซอรัสไปซึ่งด้วยการออกจากดาวนี้เนี่ยมันก็ทำให้พวก Primal Zerg เนี่ย ก็สามารถวิวัฒนาการในรูปแบบใหม่ๆได้ขึ้นมานะครับไม่ได้วนแค่ดาวเซอรัสแล้วนะก็สามารถออกไปนอกโลกแล้วก็รับแก่นแท้ใหม่ๆเข้าสู่ร่างกายซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่เหล่า Primal Zerg เนี่ยปรารถนานะครับในการเดินทางไปกับซาร่าเคอริแกนนั่นเอง จนกระทั่งเธอเนี่ยก็ได้พาเหล่า Primal Zerg เนี่ยไปเปิดศึกกับพวก Terran Dominion นะครับโดยที่ Terran Dominion เนี่ยก็ได้เปิดใช้งานอาวุธที่สร้างเพื่อต่อกรกับพวก Zerg โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งนั่นก็คือ Psionic Destroyer นั่นเองซึ่งมันก็เป็นอาวุธที่ใช้ในการ disconnect หรือว่าตัดการเชื่อมต่อของพวก Zerg ต่างๆนะครับซึ่งมันก็ใช้มาได้ผลตลอดกับพวก Zerg Swarm นะครับแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่นะเพราะว่าเหล่าบรรดา Primal Zerg เนี่ยล้วนแต่มีสติสัมปชัญญะเป็นของตนเองนะครับแตกต่างจากพวก Zerg Swarm ซึ่งนั่นก็ทำให้พวก Primal Zerg เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบของ Psionic Destroyer และด้วยเหตุนี้แหละครับทำให้ซาร่าเคอริแกนเนี่ยส่งเดฮากาผู้เป็น Primal Zerg เข้าไปในการต่อสู้กับพวก terran นั่นเองก็ทำให้พวก Zerg เนี่ยสามารถ ต่อกรกับบรรดา Terran Dominion ได้อย่างง่ายดาย และหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทางด้านเคอริแกนเนี่ยก็ได้สั่งกองกำลัง Zerg เนี่ยทั้ง Primal Zerg และก็ Zerg Swarm เนี่ยกรีธาทัพเข้าสู่เมืองหลักของพวก Dominion เลยนะครับซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ซาร่าเคอริแกนเนี่ยสามารถเข้าไปสังหารแอ็กโทรัสเมงได้สำเร็จ และหลังจากการล้างแค้นต่อแอ็กโทรัสเมงได้สำเร็จเธอก็ได้เคลื่อนพล Zerg Swarm ของเธอเนี่ยเพื่อทำการไปต่อสู้กับเอมอนเดอะฟอเรนเซลนากาหรือว่าตัวร้ายหลักของภาคนี้นั่นเอง และก็หลังจากนั้นเนี่ยทางด้านซาร่าเคอริแกนเนี่ยเธอก็ได้แปลงร่างเป็นเซลนากาและก็ทำการจัดการกับเอมอนได้สำเร็จ นี่ก็เป็นการยุติสงครามที่เอมอนเนี่ยได้ทำการเริ่มไว้ โดยที่ช่วงนี้เนี่ยก็ถูกเรียกว่าช่วง End War นั่นเองนะครับ โดยที่พวก Primal Zerg เนี่ยก็ได้ทำการกลับไปยังดาวเซอรัสนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยซาร่าเคอร์แกนเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ยุติหน้าที่ Queen of Blade แล้วก็ไปใช้ชีวิตกับจิมเรเนอร์นะครับ อย่างที่เราเห็นในฉากจบเลย ซึ่งการกลับไปอยู่บนดาวเซอรัสเนี่ยก็เพื่อที่จะคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมเดิมนะครับ ก็คือการสานต่อสงครามอันเป็นนิรันดร์ของพวก Primal Zerg นะครับ ที่จะต้องล่าและต้องสังหารกันไปเป็นวัฏจักรอย่างนี้แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แล้วก็วิวัฒนาการไปตราบจนชั่วฟ้าดินสลายเลย โดยที่ขั้วอำนาจเนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยนมือไปนะครับ จากที่ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นของพวกซูวานนะครับ แล้วก็เครสซาลิแวน และก็ยักดรานั่นเอง ซึ่งพวกนี้เนี่ยแหละคือพวกที่ทางด้านซาร่าเคอร์แกนเนี่ยทำการสังหารและก็ดูดกลืนแก่นแท้มาไว้ที่ตัวเองแล้วเรียบร้อย และเมื่อพอจบสงครามเนี่ยมันก็จะมีหัวหน้าคนใหม่ขึ้นมาแทนนะครับ ก็จะพูดง่ายๆก็คือมันจะมาปรากฏตัวมาเป็นฐานในของพวก Primal Zerg ในเกม StarCraft ทู นะครับ ซึ่งก็จะมีดากรุนนะครับ ถ้าอยู่ในเกมเนี่ยก็จะเรียกว่าดากรุนเดนนะ แล้วก็จะมีเกลวิก มอวานะครับ ซึ่งพวกนี้แหละก็คือหัวหน้าฝูงคนใหม่นะครับ และก็ได้เป็นพันธมิตรต่อเดฮากาด้วย ซึ่งก็ประมาณนี้นะครับ แต่มันยังไม่จบนะ เพราะว่าผมยังไม่อยากให้จบ ก็เลยอยากจะทิ้งบอมอีกลูกนะครับ แก้ตัวจากที่คลิปของไฮดาลิกส์นะครับ มีการหยิบยกมาประชันกับทิรานิตนะฮะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าห่างชั้นกัน ซึ่งก็อยากจะลองมาเปลี่ยนคู่ชกนะฮะ มาชกกับทางด้าน Primal Zerg กันบ้างนะครับ ว่าทางไหนมันจะโหดร้ายมากกว่ากันนะครับ ก็ต้องลองมาใช้ความคิดพินิจพิเคราะห์ และก็ลองหาเหตุผลมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ดูนะ ผมว่ามันจะสนุกเป็นอย่างมากเลย โอเค สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดตกหล่นอะไรไปเนี่ยก็ฝากทุกท่านเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ไขและก็มาตักเตือนกันได้นะ เออ จะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยผมก็แปลเองนะครับ อาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนได้บางส่วนนะครับ ก็ฝากด้วยนะฮะ และเกิดถ้าทุกคนเนี่ยอยากให้กำลังใจผมก็ฝากกดไลค์กดซับนะครับ หรือว่าแค่ดูมาจนถึงจุดๆนี้ของคลิปก็เป็นกำลังใจอันดีเยี่ยมแล้วนะครับ หรือว่าถ้าใจมากกว่านั้นเนี่ยก็สามารถกดส่ง Super Thanks หรือว่ากดสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ โอเค สำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ แล้วเจอกันนะครับ Adios